เราก็เข้ามาในแอปวาดรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะ นี่ เลือกเข้าภาพเราเลยนะคะ เราก็จะมาสอน ทุกคนก็ไปทำภาพมานะคะ เอาภาพไหนก็ได้ เราจะเอาภาพนี้ ก็กดดีเลยครับ เราจะมาสอนสำหรับคนที่วาดเออ อันนี้ไม่เป็นนะคะ วาดที่มันเป็นเนี่ยเนี่ยขาวๆนะคะ ขอเราแป๊บนึงนะ ไป ถ้าทุกคนอยากได้ขาวใช่ไหมคะ มันก็กดที่ คนก็เลือกลายเส้นนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนก็เลือกไปที่สีนี้นะคะ นี่นะคะ เขียนตัว S แบบนี้มันก็จะได้ นี่นะคะ ต้องเอาเส้น ต้องเอาเส้นที่มันเข้มกว่าหรืออ่อนกว่านะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ได้นะคะ แล้วจุดๆที่เขาทำอ่ะ ก็ต้องเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้แล้วทำยังไงต่อ ก็เอาไปหาสีขาวมานะคะ เช่นฟันมัน ฟันมันมีสีขาวอยู่ ไปเอาสีขาวจากตรงนั้นนะคะ มาจุดแบบนี้นะคะ จุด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 นะคะ ให้มันเป็นในนี้ จุดจุด เสร็จแล้วค่ะ แล้วทีนี้ ให้เติมเงาใช่ไหมคะ ใครที่รู้อยู่แล้วก็จะ โอเคเลย ก็ ไป ที่นี่นะคะ เชด เป็นแบบนี้นะครับ เราก็ปรับขนาดได้เลยนะคะ
เพราะว่ากินยังไงก็กินไม่หมด
นี่ พอลง ลงแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ นี่มันก็ลงได้แบบนี้เลยนะคะ ส่วนคนที่ทำไม่เป็น คลิปนี้ทำกับคนที่ทำไม่เป็นนะคะ มันอาจจะมีต่อ อี พีสองด้วย
หนูจะเอาไข่กี่ฟองคะสองฟอง
เออ
เดี๋ยวค่อยกินนะ ยังไม่ได้ทำนะ
ได้
จะล้างจานก่อนนะ
ได้
เดี๋ยวกินตอนไหนเราก็บอกนะคะ
ได้ นี่นะคะทุกคน เราก็ทำแบบนี้เลย
มีการบ้านไหมคะนี่
มีแต่ทำเกือบเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้วเหรอ
ทำใกล้เสร็จแล้ว
เหรอ ทำเสร็จแล้ว อุ้ยเก่งจังเลย
ใกล้เสร็จ ใกล้เสร็จ
อุ้ยขอหอมหน่อย
เราถ่ายคลิปอยู่ ขออนุญาตเมื่อกี้นี้นะจ๊ะ นี่นะคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโทรศัพท์หล่นค่ะ เอิบเอิบเอิบนะคะ อ้าว ไม่ติด อ่ะ ทุกคน ถ้าทุกคนอยากแบบยิงมาแล้วเราทุกคนก็ต้องทำแบบนี้นะคะ นี่ปรับสีตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดไปที่ตรงนี้ นี่ นี่เลย มันก็จะเป็นสีให้ ก็อยากได้สีอะไรทุกคนก็เลื่อนตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นสีเลือดมันก็จะเข้มแบบนี้นะคะ ถ้าทุกคนอยากได้นะคะ ทุกคนก็ต้องปรับให้มันใหญ่หน่อยนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ เออแบบนี้แล้วไงต่อ นี่นะคะ ต้องปรับให้มันเป็นอันเล็กๆนะคะ แล้วทีนี้ก็แบบ เติมเหมือนรอยเลือดแบบปัดๆอะ นี่นะคะ แบบนี้เลย แล้วถ้าจะให้สมจริงมากกว่านี้ก็ต้องเติมเลือดที่เสื้อ แบบนี้เลย หรือเอาน้อยๆก็ได้นะคะ เหมือนอันที่เราให้ เหมือนอันที่เราได้ทำให้ทุกคน เอาให้ทุกคนดูเมื่อหน้านั้นนะคะ ใครรู้อยู่แล้วก็ ช่างหัวแม่งมันนะคะ ให้มันดูอยู่นี่แหละ อยากดูก็ดูค่ะ ตรงนี้เราก็ต้องเติมเป็นเลือดเลือดหน่อยนะคะ ตรงนี้เราต้องเป็นหยดหยดหรือไม่หยดก็ได้นะคะ แต่เราจะเติม เอ๊ เป็นหยดหยดแบบนี้นะคะ แล้วก็กะปริมาณแบบนี้นะคะ นี่ กะว่าตรงไหนมันเป็นยังไงอยู่ตรงไหนนะคะ อ้าว ทุกคนตายแล้วทุกคน ขออนุญาตนะคะ ดูไปด้วยกันค่ะ แล้วทีนี้ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยตะเดแต่มันเหลืออีกเยอะนะคะ แต่เมมเต็มก่อนนะ นี่มันก็จะเหมือนอันนี้เลยนะคะ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อย่าลืมฝากกดติดตามกดใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ